ไปที่พัทยาค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูบรรยากาศของงานเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งแสงของชาวฮินดู Grand Diwali Festival สองพันยี่สิบห้า ไปดูกันค่ะ เย็นวานนี้นะคะที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเซ็นเตอร์พัทยา เขาจัดงาน Grand Diwali Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเมืองพัทยานะคะ โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและผู้ร่วมงานจำนวนมาก พิธีเริ่มต้นขึ้นอย่างน่าประทับใจนะคะ ด้วยพิธีจุดเทียน Diya Lighting ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งแสงของชาวฮินดู โดยดียาเนี่ยนะคะ ก็คือโคมดินเผาขนาดเล็กที่ใช้จุดไฟในหลายพิธีทางศาสนาและวัฒนธรรมของอินเดียค่ะ ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งว่าเป็นการขับไล่ความมืดออกไป แล้วก็นำแสงสว่างเข้ามาแทนที่ ทั้งเชื่อมโยงกับแนวคิดชัยชนะของแสงเหนือความมืด ความรู้เหนือความไม่รู้ และความดีเหนือความชั่ว ซึ่งภายในพิธีเปิดนะคะ นายกเมืองพัทยาและผู้ร่วมงานได้ร่วมกันจุดเทียนดียาพร้อมกันค่ะ สำหรับงาน Grand Diwali Festival สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน